ครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม maplestory Artale นะครับ หรือว่า maplestoryworlds นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ทำให้เราสามารถเล่น MapleStory นะครับ เป็น patch อ่า patch เก่าแบบเก่ามาก patch ที่เราเคยเล่นกันสมัยเด็กๆกันเลยนะครับนะ อ่ะก็เนี่ยครับยังต้องเริ่มกันตั้งแต่ทอยลูกเต๋ากันเลยทีเดียวนะฮะ ก็เข้ามาสู่ที่ตัวเกมแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะคล้ายคลึงนะครับกับเกมที่เราเคยเล่นนะฮะทุกอย่างก็จะคล้ายกัน อันนี้เขาก็เพิ่งเปิดให้โซนบ้านเราได้เล่นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีโซนยุโรปโซนอเมริกาเนี้ยเปิดให้เล่นกันนะครับ อ่านี่นะเข้ามาเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับปุ่มได้เหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมเลยนะ เพียงแต่ว่าเขาก็จะปรับให้มันแบบบางอย่างก็เหมาะกับยุคนี้นะครับ นี่เห็นไหมเราสามารถ setting ได้นี่ด้านขวาเนี่ยตรงนี้มีแล้วก็จะมีบอกด้วยว่าใน channel เราเนี่ยมีคนเล่นอยู่กี่คนนะครับ สามารถเซตภาษาได้นะ อ่าแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีภาษาไทยนะครับ นี่เราอาจจะแบบมีเพื่อนเล่นกับเพื่อนได้อะไรกันไป channel นึงมันอาจจะจุได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าใครที่ต้องการจะเล่นฟื้นความหลังบอกเลยว่า อ่าตัวเนี้ยให้บรรยากาศแบบ มากๆแน่นอนนะครับ ถ้าถามว่ามากขนาดไหนก็มากถึงขนาดที่ว่า อ่าเงินหายากมากนะครับ ของก็หายากมากนะฮะ drop อะไรมาก็คือแบบ นะฮะจะทำอะไรก็คือต้องคิดนะฮะคิดเยอะมากนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่มีนะครับ มีก็น้อยมากอย่างพวกแบบเอฟเฟกต์บวก attack อะไรเงี้ยมีแต่ อี พี คูณสองอะไรพวกเนี้ยไม่มีเลยเล่นแบบ ดิบๆเถื่อนๆเลย นะครับ เพราะนั้นคิดว่า ใครที่แบบเฮ้ยเกิดคิดถึงอยากจะกลับมาเล่นสักหน่อยเนี่ยเออผมก็คิดว่า อ่า มันก็ดีนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็อยากเล่นอะไรแบบคลาสสิกบ้างนะบางทีเล่นผ่อนคลายสมองเล่นวันละนิดวันละหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนตัวอาชีพตอนนี้นะครับก็มีทั้งหมดห้าอาชีพนะก็จะเป็นเอ่อ เหมือนเดิมครับนักธนูนักดาบโจรนักเวทนะฮะ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโจรสลัดอีกอาชีพหนึ่งนะ ส่วนตัวนี้นะที่ผมจะ เล่นไปเนี่ยก็คือจะเล่นเป็นนักธนูนะครับก็เป็นอาชีพที่ผมก็เคยเล่นเมื่อตอนนู้นเลยนะครับ <laughs> อ่าก็ เคยชินกับมันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันปรับ mechanic การเล่นใหม่ก็คือ ระยะใกล้เนี่ยเราไม่ต้องเอาธนูไปตีละนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอาชีพหนึ่งที่ เล่นได้นะครับ ไม่ได้แบบว่า ลำบากอะไรมากมายนักนะฮะ แล้วก็ตัว quest นะครับ บาง quest เนี่ยมันก็จะ เอ่อเพื่อนๆก็อาจจะต้องแบบ ดูนิดนึงนะ <laughs> บางอย่างมันก็อาจจะมีไม่มีบ้างนะครับ เนี่ย มี quest อะไรเราก็รับๆไปทำ quest ไปนะครับ อ่าก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ Maple Story World นะครับ nexon com นะครับ แล้วก็มาที่ Sign Up นะครับ ก็สมัครก่อนอย่างแรกเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่เอ่อสมัครอีเมลอ่าเข้าไปที่ login อีเมลก็ได้นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมขออันนี้ไว้นะครับ อ่าก็ถ้าเพื่อนๆมีเจ้าอีเมลอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ กดเข้าเล่นได้เลยนะครับ เข้าใช้งานพอเข้ามาถึงเนี่ย เอ่อเราก็จะตั้งชื่อเจ้าโปรไฟล์นะครับอ่าเราก็อาจจะตั้งชื่อว่า อะไรดี อ่ะ ไม่รู้ตั้งอะไรตั้งตั้งไปก่อนแล้วกัน อ่ะกดสมัครปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บ คราวนี้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมี Artale Asia Pacific ขึ้นมาแล้วนะครับ คือชื่อเซิร์ฟเวอร์มันชื่อว่า Artale นะครับ อ่ะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเล่นกันเนี่ย เราจะต้องทำการยืนยันนะครับ เจ้า Two Factor แล้วก็เปิดระบบ ล็อกสองชั้นนะครับ วิธีการก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ เพื่อนๆ กดที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Setting นะ นี่เห็นไหม อ่า เราเพื่อนๆก็ทำการ manage account นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ย เข้ามาที่รหัสผ่านแล้วก็การรักษาความปลอดภัยนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม อันใช่ไหมครับ ที่ยังไม่เปิดใช้ เพื่อนๆก็เปิดที่ Authenticator ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะส่ง เจ้าตัวรหัสเนี่ยไปที่อีเมลของเราที่ใช้ล็อกอินเข้ามานะครับ เมื่อเพื่อนๆใส่รหัสไปแล้วนะครับ คราวนี้เขาก็จะบอกว่าให้โหลดแอป Authenticator นะครับ ลงในมือถือ อันนี้ก็จะเป็นตัว Google นะครับ Google Authenticator ก็จะมีบอกนะ พอเพื่อนๆโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดที่ตรงตัวแอปนะครับ จะมีเครื่องหมายบวก ถ้าใครใช้ในโทรศัพท์นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ มันจะเลือกว่าให้สแกน คิว อาร์ พอเพื่อนๆนะครับ เข้าเสร็จปุ๊บใช่ไหม อ่า คราวนี้เพื่อนๆก็กดสแกนนะครับ พอสแกนลงไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ใน Authenticator เนี่ยก็ต้องเอ่อใช้ ตัวอีเมลนะครับ เข้าเข้าให้ถูกอันนะครับ ไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้นะ อ่าหลังจากที่เพื่อนๆสแกนนะครับ ในตัวแอป Google Authenticator เนี่ย จะมีตัวเลขเขียนเอาไว้นะครับ เป็น Nexon แล้วก็ต่อด้วยเมลของเรานะครับ ในขั้นตอนที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆใส่กรอกรหัสหกหลักที่เห็นในแอปนะครับอ่าของผมก็จะใส่ลงไปนะ ซึ่งมันก็จะมีระยะเวลาบอกนะครับ ไม่ทันก็กดใหม่อ่ะเราก็กดไปครับอ่ามันก็จะบอกว่าอันนี้นะครับ เปิดใช้งานนะ มันคือการเปิดใช้งานไปแล้ว ขั้นต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็กรอกเบอร์มือถือนะครับ นี่กรุณายืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะ มันก็จะส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์เพื่อนๆ แต่ว่าในขั้นแรกเนี่ยก็คือให้ใส่เจ้ารหัสที่อยู่ใน Authenticator ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์มือถือลงไปนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆยืนยันนะครับ เจ้าตัวเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Authenticator เรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ แต่ว่าก็จะเห็นว่าตัวละครมันยังเป็นโป้งเหน่งอยู่นะครับ เพื่อนๆก็แค่เข้ามาสร้างอวตารก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จริงๆเพื่อนจะกด Run App มาก่อนก็ได้นะครับ จริงๆก็จะสามารถดาวน์โหลดได้นะฮะ เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะได้มาเป็นเจ้าหน้านี้เลยนะครับ จริงๆตัวเบราว์เซอร์เนี่ยเราจะถามว่าเออให้เราโหลดเอ่อเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้ไหมก็ให้เลือกโหลดมาเลยนะครับ มันก็จะเป็นตัวหน้าต่างอันนี้เลยอ่าเราก็มาแต่งตัวกันก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเนี่ยมาที่ Creator ก็ได้นะ ก็จะเป็นของที่คนอื่นเขาสร้างเอาไว้นะครับ ก็จะเลือกเป็นติ๊กตรงฟรีก็ได้นะ ช่วงแรกถ้าเรายังไม่มี cash ไม่มีอะไร เราสามารถจะเติมเหรียญเข้าไปได้นะครับในถ้าเกิดว่าใครต้องการอะไรก็สามารถไปซื้อของในช็อปอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีอยากเล่นสายฟรีเพื่อนๆก็หาเอาที่มันเป็นฟรีๆเนี่ยมากดใส่นี่เห็นไหมอ่าก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยนะเพื่อนๆไม่เอาสมมติไม่เอา remove ออกนะครับ แต่ถ้าอยากได้ความคลาสสิกอ่ะก็มาที่ช็อปก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็นี่และเลือกไปเลยนะครับ เริ่มจากทรงผมใช่ไหม เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีทรงผมจำกัดอ่ะเราก็เลือกฟรีนี่ hair แล้วก็ฟรีนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลือกไปเลย ลงไปจะเอาผมทรงไหน เสร็จปุ๊บเราก็กด buy นะปุ๊บ เท่านี้อวตารของเราก็จะไปอยู่ในทุกเกมที่เราเล่นแล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่ไอ้นี้หรอกก็มีเกมอื่นๆให้เล่นด้วยนะ ก็ไปลองเล่นกันได้นี่ดูรันโก้ The Lost Island น่าคิดถึงอยู่นะ โคตรอยากเล่นเลยนะครับ น่าเสียดาย น่าเสียดาย อ่ะไม่เป็นไร ไม่สนใจ ตอนนี้เราอยากเล่น Maple Classic แล้วก็กดเข้าไปครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับ หน้าล็อกอินสมัยก่อนนู่นเลยนะพร้อมกับชื่อเรา ถ้าใครไม่ได้ยืนยัน two factor นะครับ ล็อกอินจะกดไม่ได้นะ มันจะเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนตรงนี้ขึ้นมาว่าให้ไปยืนยัน two factor ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่าถ้าไม่อะไรเราก็ล็อกอินเข้าไปเลย พอล็อกอินเข้ามาแล้วก็มาเหมือนหน้าที่ผมเข้าเมื่อกี้เลย เราก็ random ไป ผมมีตักดาบแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวที่จะสร้างเป็นนักธนูแล้ว ตัวนี้ก็เป็นโจรดีไหม เออ นักเวทยังไม่อยากเล่น ขอเล่นโจรดีกว่า โจรเราก็ต้องเน้น luck เยอะๆนะครับ luck สักสิบก็แล้วกัน luck กับ Dex นะ ผมขอ luck กับ Dex แล้วกัน ก็แน่นอนครับ มันจะต้อง random อุ้ยนี่ Int ก็มา มันจะต้อง random ไปเรื่อยๆ ถ้าเอาสวยๆก็ luck สิบแล้วกันนะครับ เอา base นี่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  luck สิบเอ็ด Dex หกก็ถือว่าโอเค พอได้ไปเลย ลุย ช่วงแรกโจรก็จะเนืดๆหน่อยเนาะช่วงแรก แต่เราก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับ อ่ะ ใครจะเซตปุ่มก็ตรงนี้นะครับ เซตเลยเนี่ย ปุ่มนั่งไม่ได้ใช้ก็ออกไปนะครับ เมื่อก่อนโจมตีมันอยู่ C โจมตีธรรมดาใช่ไหมก็วางไว้ กระโดดก็อยู่ Space Bar นะครับ แล้วก็ยงยาเพื่อนๆก็ใช้ใครใช้คีย์บอร์ด Mechanical ก็ลองเซตใหม่ เพราะว่าพวก Insert Home มันก็จะหายใช่ไหมเดี๋ยวจะกดลำบาก ของผมก็ยังไม่รู้วิธีอะไรไอ้พวกการเซตอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ Ability อยู่ A Skill อยู่ S นะครับ Quick Slot ไม่รู้แต่ว่า Set Key อยู่ K เมื่อก่อนใช่ไหมนี่แค่นี้ก็เล่นได้แล้วอ่าแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เข้ามารับเหรียญด้วยนะเนี่ยมันแจกเหรียญเราเข้ามา login ทุกวันมันก็แจกเหรียญเอาไปซื้อของแต่งตัวซื้อของคงของแคสอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่ข้างๆนี้มันจะมีสัญลักษณ์นะครับก็ login ได้นะฮะตรงนี้นี่ชวนเพื่อนก็มีรับเหรียญนะครับนี่มีโค้ดใช่ไหมส่งไปให้เพื่อนเนี่ยมาแล้วก็ได้เพิ่มเหรียญเพิ่มเหรียญอะไรเข้าไปนะครับนี่เห็นไหมเริ่มมาก็มี หกพัน ละนะเอาไปใช้งานได้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะไม่มีเวลาเล่นแต่คิดถึงเกมอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะกดไลค์กดติดตาม Channel Artery เอาไว้กันได้นะครับ ก็จะมีมา stream พูดคุยเล่นกันได้นะฮะเออว่าเมื่อก่อนนี่เคยเล่นอาชีพอะไรประสบการณ์การเล่นเป็นยังไงนะ ก็สามารถคอมเมนต์กันลงมาได้นะเล่าสู่กันฟังกันได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับผม